สวัสดีค่ะ พบกับอูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ วันนี้อูจะมาแนะนำนี่เลยค่ะ รถตู้อเนกประสงค์ 12 ที่นั่งนะคะToyota Commuter 3.0 D4D ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง 755,000 บาทค่ะ เลขไมล์น้อยมากเพียง 32,000 เองนะคะ เดี๋ยวอูจะพาไปดูภายในและห้องเครื่องกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ มาดูภายในกันนะคะ จะเป็นรถตู้ 3 แถว 12 ที่นั่งนะคะ เบาะหนังปรับสภาพพร้อมใช้งาน เบาะหนังดียังไง ดีตรงที่ว่าไม่เก็บฝุ่น แล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าดีมากเลยค่ะ ไม่มีรอยเลอะเปอะที่ฝ้าผนังหลังคาเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ เสียงแน่นมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ คันนี้ใช้น้อยมากเลยเพียง 32,000 เอง เป็นรถบริษัทนะคะ ซึ่งเราดูแลรักษาตลอด เช็คระยะทาง เช็คสภาพตลอด ปรับสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะคะ ค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ กับคันนี้ค่ะ รถตู้อเนกประสงค์ 12 ที่นั่ง Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 2016 ค่ะ กับราคาพิเศษ 755,000 บาท กับเลขไมล์น้อยมาก 32,000 เองนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 4.40% นะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0911190645 อูนะคะ และติดตามชมรีวิวรถคันต่อไปของอูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ